ก่อนพูดเลยว่าเล่าประหยัดวันน,น,นี้เป่นจ่กการมาที่งานบีเฟสต้าโอ้จริงๆแล้วมาวันนี้คือคนเยอะมากเลยเนาะใช่ครับเห็นว่าข้างนอกฝนตกด้วยครับก็ยังดีใจที่มีแฟนๆให้กําลังใจเยอะขนาดนี้ครับรับผมก็รู้สึกว่าเ,เป็นอีกงานหนึ่ง<ช>ที่แฟนคลับของเราก็ช่วยให้กําลังใจใ<ช>พวกเรา<ช>และทางบีเฟสต้าด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าเราสองคนก็เป็นคนที่ใช้เวลกของ b ี e s t ต้อยู่แล้วเพราะความรวดเร็วของมันความสบายในการใช้และก็ความสะดวกของมันนะผมก็เลย มันเป็นออปชั่นที่เรารู้สึกว่าเราใช้ได้ง่ายเราพกในรถเราใช้ได้ตลอดเวลาเลยครับก็ว่าไม่ใช้สระเลยนะเป็นต่างประเทศไปแฟนบิทติ้งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ครับมีครั้งที่ผมจำไม่ได้ผมไปแฟนมิทีญี่ปุ่นแล้วตอนนั้นผมมาเอาลิืม์ออฟฟินซิ่งค์ไปผมคิดในใจว่าเอเราจะทำยังไงดีนะที่แบบว่ามันจะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ไปเซเว่นแล้วก็ไปซื้อบิทเฟนซ่ามาใช้ก็ตอบโจทย์มากตอนนั้นมีงานแฟนบิทต่างประเทศสี่วันติดก็ได้ใช้สี่วันติดเลยครับ บางทกิจกรรมแบบนี้เพื่อแบบอาจจะได้ไปรนวมงันหรือว่าสำหรับใครที่อยากตามมาใช้อะไรครับผมก็ขอฝาก Bifesta Micellar Cleansing Sheet ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณที่พวกเราสองคนใช้แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสินิดีจริงๆก็เลยอยากจะลองมานำเสนอให้ทุกคนได้ลองใช้กันนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับพูดถึงแฟนมิกซิ่งเราก็แปรมิกซิ่งเลิฟมาแล้วหนึ่งโลใช่ยังไงคะไปธรรมชาติก็ล่าสุดก็โดนไปธรรมชาติไปครับผมเราสองคนจริงแล้วต้องไป กามีทิ้งที่ฮ่องกงเมื่อวันที่3 4 5หกันยามาแต่ว่าดันโดนไต้ฝุ่นระดับ10ไปซึ่งเป็นรอบแรงที่สุดในหลายปีเลยก็ไฟโดนคันเซิลทุกอย่างโดนคันเซอร์หมดเลยครับผมเป็นยงั้นตอนนั้นคอนเทนต์กับเขายังไงฮะกับปัญหาที่ต้อติดต่ออะไรคือจริงแล้วตอนนั้นเราก็แบบเห็นข่าวเนาะก็กังวลกันอยู่แล้วเพราะเห็นแบบเฮ้ยมันเบอร์หขึ้นไปเบอร์หเบอร์6ขึ้นเป็น9เนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะไปกันได้จริงหรอวะแล้ววันวันสองวันก ความกังวลของพวกเราก็ได้กลายเป็นจริงก็คือไม่ได้ไปกันจริงๆครับผมมีผู้ใหญ่มาบอกว่าคาอปัญหาไม่ได้ไปใช่ด้วยความที่ไฟทูกคนเซิลด้วยอะไรที่ถูกคนเซิลเนาะก็ก็มันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแหละมันเป็นภัยธรรมชาติมันนอกเหนือการควบคุมของทุกคนเนาะได้พูดคุยกับทางแฟนคลับทางฝั่งโน้นก็ยังไงบ้างครับก็เสียดายกันครับผมก็ได้ดูในทวิตเตอร์ได้ดูในอะไรก็ มีแต่คนเสียดายครับแต่เขาก็เข้าใจกันว่าแบบมันเป็นช่วงเวลาที่อันตรายจริงๆนอกจากที่ไฟเราไปแล้วอันตรายด้วยการที่พวกเขาออกจากบ้านมันก็อันตรายสำหรับเขาด้วยนะตอนนั้ครับที่บอกอะไรพวกเขาไนครับหรือส่งความรแงหมจริงๆแล้วเราสองคนก็เป็นห่วงคนทางนู้นมากนะครับก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเพราะว่าคือภัยธรรมชาตินะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เอาไว้แต่ลายแต่พอมันซาแล้วมันก็ อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ดีใจก็อย่างน้อยทุกคนปลอดภัยเซฟครับผมยังไงเดี๋ยวเรามีโอกาสเราก็ได้ไปหาทุกคนแน่นอนอ่าใช่คือเพราะมีไม่ได้ถูกแคนซเซิลครับมีถูกเลื่อนเฉยๆดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงครับก็แฟนๆฮ่องกงก็ยังไม่เจอพวกเราแน่นอนตอนนี้ระการันมันเลื่อนชัดเจนหรือยังคะอ่ออันเรื่องนี้เราสองคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมต้องอยู่ที่ทางผู้จัดงานแล้วก็ทาง ทางเจมี่ใช่ทางค่ายเราว่าเขาจะจัดงานออกมาอีกทีเป็นยังไงที่ไหนยังไงเมื่อไรอย่างมูลค่าที่เราเตรียมงานไปก่อนหน้ามีมีความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นไหมครับพอจะทราบหรือไม่ด้วยก็คงมีแหละครับผมแต่ว่าทางนี้เราก็ไม่ทราบเป็น่ีสิงใช่ครับส่วนของเรื่องหลังเขาใช่ครับไม่ใช่ของต้นสางคใช่ครับผมแต่ว่าในพาร์ทของพวกเราเราก็ทำไปเต็มที่ครับ แต่เร็วๆนี้ใจจะจะดัดเต็มแล้วใช่ทีนี้ใช่ก็สักสองอาทิตย์นึ่งแหละครับเร็วๆนี้เราพวกเราก็อยากไปให้มันเร็วที่สุดเนี่ยแหละครับผมไม่อยากทิ้งช่วงไปนานเดี๋ยวคนอื่นจะคิดถึงเรา<อ>แต่เดี๋ยวไม่ไม่อีกสองสามวันนี่จะอาทิตย์หน้าแต่เงานใหญ่ของ ครับตั้งสังกัดอ่าใช่ครับผมจะมี GMM TV ีวีเฟรนด์อีกครังครับผมครับผมวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่24กันยายนนี้นะครับผมก็ใกล้ๆนี้เองที่อยู่เดนฮอลครับผมก็สามารถมาจอยกันได้ครับมาดูพวกเราไลฟ์เป็นทีมพิทูลได้ครับเแฟนคๆเขาโชว์พวกเราบ้างครับใช่ครับผมเนี่เพราะว่าแฟนๆก็ใช้กำลังใจกันเยอะอยากเห็นโชว์ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างงี้บางคนก็บอกว่าสปอยหน่อยแต่ว่าถ้าสปอยแล้วก็ไม่สนุกนะครับผมก็มาดูกันเยอะๆนะครับเราด้วยความที่ว่า รูปแบบแฟนมิทติ้งเนี่ยเราสองคนไม่เคยมีการจัดในไทยก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตและก็เป็นพวกอีเวนต์เลยซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแฟนมิทติ้งอันแรกของพวกเราในไทยด้วยก็ฝากติดตามไปด้วยครับผมบอกได้ไหมว่าไม่เคยเจอเวอร์ชันนี้ของเราสองคนเลยแน่นอนครับอกคือปกติแล้วอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตเราก็จะขึ้นกับพี่พี่น้องๆเนาะแต่ครั้งนี้ก็เป็นแฟนมิทของพวกเราสองคนและเราเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้มีความสุขกันแน่นอนซึ่งเราฉายกัน2คนเราก็กังวลกันอยู่มีการคุยกันอยู่ว่่่าาแแบบบบเต้้้นนนนออยูพกหีจะ เอ่อฟินแฟนก็6คน3คู่ LL ก็8คู่แต่นี้เราฉายเดียวเลยเราก็แบบจะรอดกันไหมสลงสลิงนี่มาเต็มไหมฮะโโหต้องรอดูครับต้องรอดูเอจังจริงแล้วแฟนเดย์ที่ไทยเนี่ยผมตื่นเต้นมากกว่าที่อื่นนะคือเรารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบบ้านเกิดของเราเราก็อยากทำให้ดีเพราะว่าสเกลก็จะค่อนข้างใหญ่เลยใช่ครับด้วยสเกลของยูเนี่ยนฮอลแล้วมันเป็นแค่พวกเราสองคนก็ก็พยายามให้เต็มที่ครับมั่นใจว่าจะไปตื่นเป็นทีอย่างแน่นอนเอาละ ต้องรอวันจริงต้องรอวันจริงน้องป้นไปไหมครับได้ค่ะตีเอาแล้วรับไปไหมครับแล้วทางที่ไปไหมครับกันเองไปทางนี้ไปกันไหมครับไปฝากหน่อยแฟนติดตามฝากแฟนนี้ด้วยฝาครับครับผมก็นอกจากพวกเราแล้วก็ยังมีอีกท่าครัวนะพี่ๆน้องๆก็วันมีวันที่22 23 24นะผมนอกจากบอลกับคูวินก็จะมีพี่เอนพี่มิกพี่เฟิร์สเขาตามพี่พอพี่บุ๊คครับผมแล้วก็เพื่อนรักจุงดังแล้วครับผม ก็ฝากพวกเราทั้งห้าคู่ด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ <Thank you. S 1> ขอบคุณครับ